เดี๋ยวนี้อยากเล่น map ผีอะลองค้นดูหน่อยดิ Horror game Horror game อือหือ map ผีเต็มหมดเลยเฮ้ย เลือกอะไรดีวะโห ดู map เดี๋ยวโอ้โห แบบภาพนี่แบบชวนให้กดเข้าไปเล่นมากอะ <laughs> สองอันนี้อะไรนะโอ้เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ในที่สุดผมก็เจอ map ที่ถูกใจสักทีนะครับ อ่า อะไรนะ Residence ใช่ไหม Massacre โอเค map นี้อ่านดูซิ อันนี้ เฮ้ย เป็น Halloween Update โอเค มาเล่น อ่า map นี้คืออะไรก่อน Go inside your home เข้าไปในบ้านของคุณได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับทุกคน map นี้ก็มันไม่น่าชื่อว่าเป็น map ผีนะ เอ่อ เข้าไปในบ้าน เข้าไง กด อ๋อ คลิกประตู ฟัง ฟังวิทยุ ฟังวิทยุ อ่า วิทยุเราอยู่ไหน นี่เหรอ <laughs> วิทยุ โอ้ ดูเสาอากาศนั่นสิ นั่นมันอะไรกันน่ะอ๋อ ลองกดดูหน่อย
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia. We inform you that there has been a significant radioactive storm
<laughs> มันแปลว่าอะไร อันนี้คือ อะไรไฟฉาย
in your location. Multiple unknown anomalies have been reported
อ๋อไฟฉายแล้วอันนี้คือ
under the locations. Your safety is priority, and
โครงกระดูก อ่ะ สำรวจบ้านกันก่อนครับ โครงกระดูก แล้วก็มี
action. Follow these instructions to protect yourself and your loved ones
รู้สึกว่าจะมีแบตเตอรี่ ไฟฉายอยู่ด้านข้าง อ่า เราเติมได้ เราเติมได้นะครับ
while your government works on addressing the situation.
แบตเตอรี่ไฟฉาย เฮ้ยมันต้องแบ่งกันใช้ด้วยเหรอ
If you are at home
แบตเตอรี่เนี่ย
indoors and seal all windows and doors.
เอา จริงดิ โอ้
Come across an anomaly, try to scare it off by
วิ่งได้ อ่า โอ้โห พอเข้ามาในบ้านนี่เปลี่ยนมุมมองด้วยนะ
Only time stay
แบบเปลี่ยนมีการเปลี่ยนมุมมองด้วยนะเนี่ย
out.
เอา
It.
เออเนี่ยลองไปสำรวจนอกบ้านดูหน่อยนะ
Option.
ครับ
Keep your television, radio, or other communication devices on.
เอ่อ เอ่อ Roblox <laughs> เป็นรถให้ขับรถออกไปเลยได้ไหมเนี่ย
And instructions from your local authorities.
เฮ้ยขับ รถออกไปเลยได้ไหมไม่ได้ด้วย อัน นี้คืออะไร
Thank you for understanding during this
อันนี้คืออะไร
time.
อ่า โอ้โห วิธีการเล่น โอ้ ว้า โอ้โห มีการแบบติดกล้องด้วยนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ คือเวลาผีมาให้เปิดไฟ อ๋อ โอเค โอเค ได้เลยครับ แล้วอันนี้คือ น่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟใช่ไหม เติมอย่างนี้ อ๋อ เฮ้ย รถเร็ว รถเร็วอยู่นะ มีหนึ่งร้อยวินะครับ รถเร็วอยู่ อะไรอ่ะ อ่า ให้ต่อสายไฟ เอ่อ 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 <laughs> เราก็สนเนาะ เราก็สนเนาะ ปิดด้วย ปิดด้วยนะครับ อย่างแรกคือเราต้องทำอะไรก่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ คือไม่รู้เรื่องเลยไง ไม่เคยเล่นนะครับ ตอนนี้ เอ้า ปิด ปิด ปิดวิทยุเลย เสียงดัง เสียงมันดัง ตอนนี้ เอ้า ในเซิร์ฟเหลือเราหนึ่งคน เอ้า เฮ้ย เล่นยังไง <laughs> แล้ว เอ่อ อันนี้คือไม้ อ๋อ ให้ตอก อ๋อ อ๋อ เออ ตอก ให้ตอกป้องกันบ้านใช่ไหม ได้ได้ได้ ปั๊บ เอ้า ไม้หมด เอ้า ไม้หมดแล้วเหรอ เอ้า ชิบหายละ เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไม้หมด เอ้า แล้วทำไงเนี่ย เอ้า เฮ้ย เหลือ เหลือบานละอันพอ บานละอันพอ นะครับ ไม่น่าจะพอแล้ว ถ้าไม้หมดแล้วเนี่ย เนี่ย ไม้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม้หมด ไม้หมด เอ้า เชี่ยหายแล้ว เอ้า เฮ้ย หกโมงเลยนะ เอ้า ทำยังไงเนี่ย เอ้า เฮ้ย หกโมงเลยนะ ผีมันจะ <laughs> ผีมันจะมาตอนไหนอะ ไม่รู้เรื่องเลย เรื่องคนเดียวเนี่ย เจ็ด พี เอ็ม เจ็ด พี เอ็ม หนึ่งทุ่มเลยเนี่ย เออ มาเติมนี้ก่อน มาเติม มาเติมอันนี้ก่อนนะครับ เราจะมาเติม โอเค เติม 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 พี่เลยเติม เติม เติม เร็วเติมดี มันมาตอนไหน สองทุ่มแล้ว เวลาโคตรไวเลย ปั๊บ โอเค ได้แล้ว อะไรน่ะ หลุมศพ กดที่หลุมศพได้ด้วย คืนนี้จะเป็นคืนที่เลวร้าย เอ้า อะไรอีกเนี่ย คืนเลวร้ายไม่คืออะไรอ่ะ เอ้า เอ้า ไม่รู้เรื่อง เอ้า เอาแล้วไง เอาแล้ว เอาแล้ว ปิดประตู เอา เอา เอาแล้วทำไงอะทีนี้ เอ้า เที่ยงคืนแล้ว เฮ้ย Survival the Night เอาชีวิตรอดจากค่ำคืน อะไร เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ฮะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกไฟหมดไปเลย บักซอมบี้ no somebody ปิดประตู ปิดประตู เปิดไฟดิ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย ซอมบี้ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เสียงผี เสียงผีเหรอ ตัวอะไร ตัวอะไร เมื่อกี้เสียงตัวอะไร กระจกแตกอ่ะ คือตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ติด เออ ก็ เออ ปวดหัวเหมือนกันนะ ออก ออกทุกคนเลยอะ แบบปวดหัวนะ ฟังข่าว speedrun speedrun
An official emergency broadcast from the government of Robloxia.
speedrun speedrun ละ speedrun ละ
We inform you that there has been a significant radioactive spill at Factory near your location.
นะครับเออ แต่ว่า เอ้ย เปิด ฮะ
Multiple unknown anomalies have been
เดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนเอาน้ำไปหมดเลยเหรอเพื่อน
incidents. Your safety is
เพื่อนโอ้ไม่เหลือน้ำให้เลย แล้วแบบโอ้
actions. Follow these instructions to protect your
เพื่อน เพื่อนเอาพวกน้ำอะไรไปหมดเลยอ่ะเพื่อน
government work on
เราก็เป็น
the situation.
แบบผู้เล่นใหม่นะก็เหลือให้เราไว้บ้างก็ได้นะเพื่อนนะ
Doors and
อย่าแย่งกันเลยเพื่อน ไม่มีอะไรจะกินแล้วเดี๋ยวเพื่อน
come try to scare it off, but
เสียงอะไรวะ
not interact with it. If the anomaly finds way into your house, do not fight.
เสียงอะไรอะ
Hiding is the only option.
เพื่อนทำอะไรอะ เพื่อน
Keep your television, radio, or other communication devices on. Listen to official updates and instructions
เฮ้ย ว้าเราได้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นน้ำอะไรเนี่ย
authorities. You for your
เออเรากดฟักทองได้ด้วยนะฟักทองกดได้นะครับเออมาครับเราเตรียมตอกครับเตรียมตอกตอกบาละอันครับบาละอันเอ้ยไม่ตอกอ่ะเออตอกครับบาละอันพอนะครับตรงนี้ปั๊บอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเพื่อนเดี๋ยวเราตอกวันนี้อ่ะเพื่อนไปเพื่อนเพื่อนช่วยกันตอกนะเพื่อนนะตอกบาละอันพอนะโอเคแปลว่าเพื่อนคนนี้รู้รู้รู้ดีครับเพื่อนคนนี้โอเคเพื่อนคนนี้แบบมืออาชีพแม่รู้ไงว่าเสียงอะไร <laughs> เพื่อนเพื่อนนะเพื่อนนะเรามาก่อนไงเพื่อนเพื่อนก็ควรจะไปตอกด้านล่างนะเพื่อนนะมันจะพอไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ยมันจะพอไหมนะอ่ะมาละอันอ่ะอ่ะใครไม่ปิดวิทยุเสียงมันดังเออปิดไปซะโอ้ยแล้วดูขนมสิขนมกดไม่ได้ไงเรามีอะไรให้กินบ้างเนี่ยนะเออเราแบบหาหาพัมกินและนี่คืออะไรไฟดูดได้ไหมอันนี้อ่าไฟดูดเอาไฟดูดเราไม่ยุ่งนะครับ <laughs> เราแกล้งเพื่อนดีไหมเออเปิดหลุมศพ <laughs> หลุมหลุมศพอะไรคือหลุมศพหลุมศพดิเออนะครับกดที่หลุมศพเออเรามาป่วนเอาเฮ้ยไปไม่ได้เหรอโอ้ออกไปไม่ได้แมปกว้างจะตายออกไปไม่ได้ <gasps> ทำไมเราไม่ขับรถหนีไปเลยวะมารอเลยเนี่ยโอ้อืมนะครับไปทุกคนครับเราไปนอนกันดีกว่าครับไปนอนไปนอนไปนอนแก้เครียดไงแบบคือเครียดเครียดเกินเราไปนอนดีกว่าเพื่อนเพื่อนเอาหัวฟักทองมาจากไหนเพื่อนอยากรู้จริงๆอยากลองใส่บ้างอะเพื่อนบอกให้ไปติดกล้องอ๋อกล้องกล้องมันติดยังไงนี่ไงกล้องนี่ไงกล้องกล้องนี้โคตรตึงแล้วลุกลุกลุกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลชได้ด้วยเหรอกล้องอ๋อกล้องเปิดแฟลชได้ด้วยอ๋อเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เออเพื่อนเพื่อนก็คือแฟลชนี่คือไล่ไล่เจ้าตัวนั้นใช่ไหมเอาอ๋อ เออแล้วกล้องมันติดยังไงอยากรู้ว่ากล้องมันติดยังไง อยากรู้จริงๆกล้องเพื่อนบอกให้เปิดประตูทั้งหมดได้ได้ โอเคเปิดประตูทั้งหมดแล้ว ต่อไปมาเรียบร้อย เรียบร้อยละนี่คือสิบสอง สิบสอง เอ เอ็ม แล้วนะครับ นะสิบสอง เอ เอ็ม เพื่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเราดูตรงนี้เองนะเพื่อน มันจะมาทางไหนอะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอ่อ จะมาทางไหนไฟตรงนี้ เปิดตรงนี้นะโอเคเปิดตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำประตูห้องน้ำอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร มาจากไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต่ออัลลาอัลลาเลเลเปิดไฟ ไล่ผี ไล่ไล่ดิไล่ดิ เอ้ามันไม่หนีอ่ะเอ้าอะไรอ่ะ นะครับสิบสอง เอ เอ็ม แล้ว อ่ะสิบสอง เอ เอ็ม แล้วครับตอนนี้เราก็ คอยดูกล้องไปนะครับคอยดูกล้องเวลาสัตว์ประหลาดมาเราเรียกว่าสัตว์ประหลาดเราเรียกว่าตัว อ่าไอเหลืองแล้วกันเออไอเหลืองมานะครับเราก็จะ ส่องแฟลชไปนะครับ โอเคแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ด้านล่างแฟลชแฟลช เฮ้ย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  for one for one เอา เอาเอาเฮ้ยทำไงเนี่ยเอา เปิดไฟเหรอเฮ้ย เอาเพื่อน เอา กินกินน้ำกินน้ำกินน้ำ energy drink กินอะ ไปพอแค่นี้เถอะนะครับนะ เอาเถอะบ๊ายบาย